บทความว่าด้วยศาสนาและปรัชญา ไตร่ตรองมองหลักของท่านเขมานันทะ เรื่อง ข้อพินิจไตร่ตรองต่อความมีอยู่และไม่มีอยู่ของสิ่งต่างๆ การไตร่ตรองถึงความมีอยู่และหรือความไม่มีอยู่ของสิ่งต่างๆนั้น เป็นสิ่งพื้นๆง่ายๆและยุ่งยากซับซ้อน โดยทั่วไปแล้วเมื่อเราพูดถึงความมีอยู่ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราย่อมหมายถึงการเห็น การได้ยิน การดม การลิ้มรส และการจับต้องสัมผัสสิ่งนั้นๆได้ และในทางกลับกัน การไม่มีอยู่ของสิ่งนั้นๆ เราย่อมหมายถึงความที่ไม่สามารถรับรู้ทางประสาทสัมผัสทั้งห้า ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ความมีอยู่บนฐานของการรับรู้เช่นนี้ สามารถพิสูจน์ทดลองให้เป็นที่ยอมรับต่อผู้อื่นได้ ส่วนความมีอยู่ในทางนามธรรมนั้น ย่อมหมายถึงความปรากฏออกของความรู้สึกนึกคิด รวมไปถึงมโนคติต่างๆ เช่น ความดี ความงาม หรือความจริง ตามแต่จะรู้สึกได้ หากแต่เป็นสิ่งไร้รูปและรู้จำเพาะคน ไม่อาจนำมาพิสูจน์ให้เป็นที่ยอมรับโดยกระจ่างได้ จึงต้องอาศัยวิถีทางแห่งการคะเน คาดเกณฑ์ความจริงนั้นๆ ในการพิจารณาความมีอยู่และไม่มีอยู่ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ย่อมอิงอาศัยหลักพินิจ3ประการเป็นอย่างน้อย คือสิ่งนั้นๆคืออะไร อันหมายถึงตัวสภาวะว่าเป็นอย่างไร สิ่งนั้นๆมีอยู่เท่าไร อันหมายถึงการประมาณในส่วนปริมาณ และสิ่งนั้นๆมีอยู่เป็นอยู่ในขอบเขตของช่วงเวลาอันใด อันหมายถึงเหตุการณ์ในลำดับของเวลา การกลางของการพิจารณาทางวิทยาการก็คือการวัด การคำนวณคะเนถึงการทวี หรือลดปริมาณในลำดับแห่งเหตุการณ์ โดยประการนี้หากว่าตัวความจริงนั้นๆไม่ประกอบด้วยปริมาณ อีกทั้งไม่ได้อยู่ในลำดับของเหตุการณ์หรือห้วงแห่งเวลาแล้ว การใช้เกณฑ์ทางวิทยาการเข้าไตร่ตรองพิจารณาก็ย่อมไร้ผลโดยประการทั้งปวง ความมีอยู่ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ย่อมหมายถึงสภาพที่นับได้ ประมาณได้ สัมผัสได้ และความไม่มีอยู่ของสิ่งนั้น หมายถึงสภาพมีอยู่นั้นเองไม่มี ดังนั้น ความไม่มีของสิ่งหนึ่งสิ่งใด ย่อมเนื่องกับความมี และความมีนั้นเองที่มาไม่มี ส่วนสุดโต่งข้างความไม่มีนั้นมุ่งปฏิเสธความมี เป็นปฏิกิริยาข้างปฏิเสธความมี จะเห็นได้ว่าทั้งข้างมีและไม่มี ก็ล้วนมีอยู่ในรูปใดรูปหนึ่ง ลักษณะใดลักษณะหนึ่ง ทั้งนี้เพราะเนื่องอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก่อน ไม่ว่ามีอยู่ในรูปของความมีหรือความไม่มี การยึดถือสุดโต่งข้างมีนั้นเป็นการคิดถึงภาวะ และมุ่งยึดภาวะนั้นว่าจริงแท้เป็นหลัก ในเมื่อฝ่ายข้างไม่มี ถือเอาการปฏิเสธภาวะเป็นหลักยึด เมื่อถือเพียงข้างความมีอยู่เป็นหลัก ความไม่มีก็กลับไม่มี ไม่เห็น ไม่รับ ครั้นเมื่อถือข้างความไม่มี ความมีเท่าที่มีก็กลับไม่มี ไม่เห็น ไม่รับ ต่างข้างต่างมองข้ามกันและกันไป เพราะยึดถือข้างใดข้างหนึ่งไว้เป็นหลัก ดังนั้นแต่ละข้างก็ย่อมได้ความจริงเพียงข้างเดียว หากยิ่งยึดความจริงเพียงด้านเดียวและมุ่งยึดถือให้เป็นความจริงสมบูรณ์ เต็มส่วนและสูงสุดแล้ว น่าจะเป็นปัญหาหนักขึ้นทวีคูณ ความจริงที่สร้างขึ้นโดยยึดหลักสุดโต่งบนฐานความมีหรือไม่มี กลับกลายเป็นความจริงทางมโนคติ อันอาจพลัดไปสู่ความผิดเพี้ยนได้เท่าๆกัน ไม่ว่าคติที่ว่ามีพระเจ้าแห่งวิญญาณนิรันดร์หรือไม่มีพระเจ้า อาตมันหรือไนราตมัน ดีมี ชั่วมี หรือดีชั่วไม่มี โลกนี้มี ปรโลกมี โลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มี ในการพินิจไตร่ตรองต่อความมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของสิ่งต่างๆนั้น คงต้องวกย้อนมาสู่ต้นเงื่อนว่า ใครคือผู้ไตร่ตรอง ผู้ไตร่ตรองมีอยู่หรือไม่มีอยู่อย่างไร ผู้ไตร่ตรองมีสภาวะเช่นไร ก็ย่อมไตร่ตรองไปในสิ่งต่างๆตามพื้นภาวะที่ตนเป็น หากว่าผู้ไตร่ตรองเป็นสภาพบริสุทธิ์ ยุติธรรม และเป็นเนื้อหาสาระโดยแท้จริง สิ่งต่างๆก็ปรากฏเป็นสิ่งบริสุทธิ์ ยุติธรรม และเป็นเนื้อหาเดียวกันกับผู้ไตร่ตรอง ผลได้จากการไตร่ตรองหาเหตุผล ทั้งทางด้านทวีและลดปริมาณและคุณภาพของสิ่งต่างๆ ผู้ไตร่ตรองก็บรรลุถึงความเข้าใจในภาวะความสัมพันธ์ต่างๆ ซึ่งอาจจะสบกับหลักอิทัปปัจจยตาในพุทธศาสนาที่ว่า สิ่งต่างๆเป็นปัจจัยอาศัยอิงกันเกิดโซ่อยู่อย่างไร หรืออาจจะสบกับหลักคิดในศาสนาเทวานิยมที่ถือว่าสิ่งทั้งปวงเป็นไปภายใต้กฎของพระผู้เป็นเจ้า แต่ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับผู้ไตร่ตรองว่าไตร่ตรองไปเช่นไร ผู้ไตร่ตรองย่อมสามารถที่จะโยงเอาวิทยาการสาขาต่างๆ เข้ามาสำทับสนับสนุนพื้นของความเชื่อที่ยึดไว้ และทั้งสามารถทำความเข้าใจต่อฐานะของผู้ไตร่ตรองเองว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่อย่างไร วิทยาการได้ทำให้มนุษย์เข้าใจต่อการดำรงอยู่ของตัวเองที่สัมพันธ์กับสภาวะแวดล้อม โลกและจักรวาลได้เป็นอย่างดี นับแต่อดีตตราบปัจจุบัน ปรัชญาได้ทำหน้าที่อันนี้เสมอมา ส่วนของศาสนานั้นดูเหมือนว่ามุ่งเน้นที่จะหาคำตอบต่อภาวะสืบต่อของภพชาติ อันมีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวตน มุ่งหาความหลุดรอดจากการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อลุสิ่งสูงสุดตามความเชื่อของแต่ละศาสนา ว่าโดยหลักธรรมของพระพุทธศาสนาต่อความจริงที่เป็นกลางๆ ไม่มุ่งเข้ายึดสุดโต่งข้างมีอยู่หรือไม่มีอยู่ อันเป็นกระแสสืบต่อบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ที่ชื่อว่าหลักอิทัปปัจจยตา คือความที่เพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น หรือถ้าสิ่งนี้มี สิ่งนี้จะมี ถ้าสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จะดับ เป็นต้น การมองเช่นนี้ถือได้ว่าเป็นการมองที่เป็นกลางๆ เป็นอิสระจากการยึดถือข้างมีหรือข้างไม่มี เป็นการมองตรงสู่สภาวะธรรมที่เป็นเอง ไม่เกี่ยวข้องกับตัวผู้ไตร่ตรอง อิสระจากผู้มอง ผู้ดู อันเป็นผลโดยตรงจากการเจริญภาวนาตามหลักญาณวิทยาของพระพุทธศาสนา ที่ว่าด้วยสติปัฏฐานสี่ ซึ่งทำให้จิตสำนึกของผู้ไตร่ตรอง แปรสภาพจากลักษณะจำกัด ไปสู่สภาพอิสระกว้างใหญ่ไพศาล จิตสำนึกอย่างรู้ถึงสภาพธรรมทั้งหมด อันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งหมดของจิตสำนึก ไม่ใช่บางส่วนเท่านั้น ต่อการเปลี่ยนแปลงอันสำคัญนี้ ย่อมไม่อาจเกิดจากการคิดไตร่ตรองได้ ทั้งนี้เพราะการคิดไตร่ตรองย่อมนำไปสู่ลักษณะจำกัด อันเนื่องแต่การคิดนึกเป็นสิ่งสิ่งไม่ใช่ทุกสิ่งโดยเบ็ดเสร็จ คำว่าทุกสิ่งนั้นย่อมหมายถึงความไม่ใช่อะไรบางสิ่ง ทุกสิ่งหมายถึงไม่มีอะไรสักสิ่งเดียว ดังนั้น จิตสำนึกของการไตร่ตรองต่อสิ่งทั้งหมดโดยไม่ใช่อะไรสักสิ่งเดียวนั่นเอง ที่แปรไปสู่สภาพไม่จำกัด รู้แต่ไม่รู้อะไรเลย และดังนั้นผู้ไตร่ตรองก็สิ้นกิจกรรมในการไตร่ตรองลง ผู้ไตร่ตรองเลือนหายกลืนไปในความจริงที่เป็นกลางๆ อันไม่เกี่ยวกับความมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของทั้งรูปและนาม ทางกลางๆที่มีต้นไม่มีปลาย ไร้ร้างนิมิต รู้แต่ไม่รู้อะไรเลยนี้ จะเป็นสิ่งเดียวกับการเข้าถึงสภาพลี้ลับ ที่เรียกว่า Unio Mystica หรือการรวมกับพระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็น The Great Infinite หรือ The Unthinkable หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับคำนิยามของแต่ละโบสถ์ของแต่ละลัทธิเอง สภาพรู้แต่ไม่รู้อะไรเลย The unknowing knowing ย่อมไม่อยู่ในลำดับของอนุกรมแห่งเหตุการณ์และการทวีหรือลดปริมาณ ดังนั้นจึงไม่อยู่ในวิสัยแห่งตรรกวิธี หรือการคาดการณ์ตามแนววิทยาการใดๆได้ ทั้งไม่ใช่การรวมศูนย์เพื่อรู้อะไรโดยจำเพาะ เรียกอิงศัพท์ทางพุทธศาสนาว่า สภาพไร้นิมิต อันหมายถึงสภาพนอกทำเนียบของภาษาและคำนิยาม เพราะภาษาก็คือนิมิตนามต่างๆที่นำมาประกอบเป็นประโยค เพื่อชี้บ่งความหมาย ความหมายต่างๆล้วนข้องเกี่ยวกับความจำหมาย อันเป็นสิ่งที่ขึ้นกับกาลเวลา จำหมายสิ่งใดไว้ สิ่งนั้นก็เป็นนิมิตอันก่อเกิดความรู้สึกด้านอาเวกหรือ emotion และตรึกนึกข้องอยู่กับความรู้สึกนั้น ไม่อาจสลัดหลุดจากความมีอยู่หรือไม่มีอยู่ไปได้ สภาพแย้งพื้นฐานต่อความมีอยู่และไม่มีอยู่นี่เอง ที่ทำให้จิตสำนึกไม่อาจข้ามพ้นขอบเขตอันจำกัดไปได้ สภาพรู้แต่ไม่รู้อะไรเลยนั้น เราจะถือว่าเป็นสาระหรือ essence หรือคุณภาพถาวรเที่ยงแท้ได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความหมายของคำว่าคุณภาพถาวรนั่นเอง ดังที่ได้กล่าวแล้วว่า ปรากฏการณ์ทั้งรูปธรรมและนามธรรมจะมีสภาวะเช่นไรนั้น ย่อมขึ้นกับผู้มอง ผู้ไตร่ตรองเอง ดังนั้น การสำรวจกลับเข้าสู่ฐานแห่งการรับรู้ปรากฏการณ์จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวดในการแสวงหาความรู้ความเข้าใจทางปรัชญาหรือศาสนา นั่นคือไม่ว่าจะมุ่งแสวงหาความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสภาวะแวดล้อม สังคมหรือจักรวาล ตามทางของปรัชญา หรือแสวงหาคุณภาพของชีวิตในโลกนี้หรือปรโลก หรือแสวงหาทางหลุดรอดจากภพชาติตามอุดมคติทางศาสนา กิจที่พึงทำก็คือการภาวนาหรือ meditation ที่จะรู้แจ้งต่อผู้ภาวนาหรือผู้ไตร่ตรองเอง หากว่าการไตร่ตรองและการภาวนาได้ประมวลกันเข้า และเลื่อนถึงแก่นสารของปรากฏการณ์แห่งการดำรงอยู่ คือตัวชีวิตจิตใจอันเป็นแหล่งกำเนิดแห่งการไตร่ตรอง ดังที่บุคคลเข้าถึงแหล่งกำเนิดของสภาพลวงตาในทะเลทราย หรือมิราจ ความสงสัยต่อความมีอยู่และไม่มีอยู่ของสิ่งนั้นๆก็สิ้นสุดลงโดยปริยาย แต่เนื่องจากตัวชีวิตจิตใจเป็นฐานรับรู้ปรากฏการณ์ทั้งภายในและภายนอก ดังนั้นเมื่อการภาวนาได้เข้าถึงเนื้อหาสาระทางใจแล้ว ความสงสัยต่อความมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของตัวเองและปรากฏการณ์อันเนื่องกับตัวเองทั้งหมดก็จบสิ้นลง ไม่เพียงบางสิ่งบางเรื่องเท่านั้น การหยั่งรู้สภาพธรรมหามีการเปลี่ยนแปลงสภาพธรรมแต่ประการใดไม่ ความมีอยู่เป็นอยู่เช่นไรของธรรมชาติก็คงเป็นเช่นนั้นดังเดิม แต่การหยั่งรู้ได้ชำระสะสางผู้ไตร่ตรองโดยตรง ผู้ไตร่ตรองได้เป็นอันเดียวกับกระแสธรรม ดังตุ๊กตาที่ทำด้วยน้ำแข็งหยั่งถึงสภาวะของน้ำ ก็ย่อมละลายกลายเป็นน้ำไปหมดสิ้น เพราะธาตุฐานของน้ำแข็งก็คือน้ำมาแต่ต้น การหยั่งรู้ในลักษณะนี้ในพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งเดียวกับการชำระบาปมลทินและการได้รับชีวิตใหม่ในพระผู้เป็นเจ้าได้หรือไม่ น่าจะเป็นสิ่งที่ได้รับการพิจารณา โดยทางนิรุกติของภาษาไทย คำว่าใจกลางมักจะใช้แทนได้ด้วยคำว่าศูนย์กลาง ศูนย์สะกดด้วยสอเสือสระอูยอหญิง นั่นสอว่า ณที่ใจกลางนั้นมีสภาวะเป็นศูนย์ ใจกลางแห่งปรากฏการณ์ของชีวิตนั้นเป็นศูนย์ ผู้ไตร่ตรองหรือผู้มองได้เข้าถึงเนื้อหาแห่งปรากฏการณ์ของการดำรงอยู่ แห่งการไตร่ตรอง แล้วหยั่งรู้สภาพศูนย์ อันไม่เกี่ยวกับความมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของปรากฏการณ์ สภาพรู้แต่ไม่รู้อะไรเลยนั้น เป็นการลัดตัดตรงเข้าสู่แหล่งที่มาของสภาพรู้เอง ซึ่งเป็นอาการออกนอกลำดับแห่งเทศะและกาละ เป็นการมองตรงเข้าสู่เนื้อหาของสภาวะแห่งผู้รับรู้ ผู้ไตร่ตรองในขณะจิต ไม่ใช่การกระทำในเครือแห่งการทวีปริมาณ เป็นการไม่มีการประมาณ ไม่พลัดเข้าสู่การคะเนในเรื่องความมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของสิ่งใดๆ ไม่ใช่การไตร่ตรองทางปรัชญาแห่งภววิทยา แต่เป็นการไม่รู้อะไรเลยอย่างอิสระ เป็นการชำแรกออกจากอุปสรรคนานาประการ การตระหนักรู้ที่ไม่รู้อะไรเลยอยู่ทุกขณะจิต ทุกๆอึดใจเดียวเช่นนี้ จะเป็นการเจริญภาวนาทั้งทางพระพุทธศาสนา และการนมัสการอย่างแนบแน่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้หรือไม่ นี่ก็เป็นอีกประการหนึ่งที่ควรแก่การพิจารณา มองในแง่จิตวิทยาคลินิก ความกังวลในชีวิตของคนเรานั้น เป็นผลของความคลางแคลงต่อการมีอยู่ หรือสูญหายไปของฐานะ หรือสภาวะอันรองรับตนเองอยู่ สิ่งของหรือบุคคลอันเนื่องอยู่กับตนเอง และที่เป็นศูนย์รวมก็คือตนเองนั่นเอง กังวลว่าตนเคยมีอยู่ เคยเป็นอยู่ กำลังมี กำลังเป็น จะมีและจะเป็นอย่างไรต่อไปในวันข้างหน้า ความวิตกกังวลคลางแคลงขั้นพื้นฐานเช่นนี้ เป็นอาณาจักรของความกลัว แผ่คลุมมนุษย์เรา ทั้งขยายขอบเขตไปสู่ความกังวลต่อการมีอยู่ ทรงอยู่ หรือสูญหายของเผ่าพันธุ์ ชาติชั้นวรรณะที่ตนเองสังกัดอยู่ และทั้งยึดถือไว้อย่างเหนียวแน่น สภาพรู้แต่ไม่รู้อะไรเลยนั้น ไม่เป็นทั้งฝักฝ่ายข้างบวกหรือข้างลบ ข้างดีหรือข้างไม่ดี ไม่ใช่ทั้งความโง่หรือความฉลาด อันก่อเกิดการเสียหายหรือการได้มาของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เป็นสภาพตื่นตาตื่นใจ สดใหม่และเต็มส่วน และเป็นต้นแบบของมันเอง สภาพธรรมทางใจเช่นนี้เองที่น่าจะเป็นคุณภาพหรือสาระแท้ของชีวิต และเป็นรากฐานของการศึกษาและสร้างสรรค์ศิลปวิทยาการทั้งหมด เพื่อมนุษยธรรมแห่งวันเวลาใหม่ๆ คำกล่าวที่แพร่หลายมาแต่โบราณกาลที่ว่า จงรู้จักตนเอง นั้นฟังดูดาดดาดพื้นๆ หากแต่ในการกระทำความรู้จักกับตนเองนั่นเอง เป็นดุจกุญแจดอกเอก ที่จะเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ทั้งหมดของสิ่งต่างๆ ความสิ้นสุดคลางแคลงต่อความมีอยู่และไม่มีอยู่แห่งตัวเองนั้น เป็นการก้าวเข้าสู่ประตูแห่งความจริงที่อยู่นอกลำดับแห่งกาลเวลา อันถูกระบุถึงในทุกๆศาสนามาตั้งแต่อดีตตราบปัจจุบัน และคงจะถูกระบุถึงอีกต่อไปในอนาคต ตราบใดที่มนุษย์ยังคงมีความคลางแคลงขัดแย้ง เบียดเบียน และทุกข์ทรมาน